GCH Bible Kids ยินดีต้อนรับสู่ GCH Bible Kids เรียนเรียนเล่นเล่นเต้นก็เป็นเพลงนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสบายดีหรือเปล่าคะ แล้วทุกคนนะคะสบายดีกันหรือเปล่าคะหมูหวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ
สบายดีค่ะ และวันนี้เฟิร์นนะคะ มีเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่น่าสงสารมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ ผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมากเลยค่ะ เพราะว่าสามีก็จากไปแล้ว ลูกก็จากไปแล้วค่ะ
และในความโชคร้ายของเขานะคะ ยังมีความโชคดีอีกด้วยล่ะค่ะ
อืมอืมใช่ เพราะเขามีลูกสะใภ้เยี่ยมมากเลยค่ะ
อ๋อเรารู้แล้วแหละว่าใคร
ใครอ่ะ
ไม่บอกเราไปเล่นเกมกันก่อนดีกว่า
GCH Kids Game
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนบทเรียนแล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวพระคัมภีร์เนาะวันนี้เรามีเกมให้เล่นอ่าเกมนี้ก็สุดแสนจะง่ายห้าข้อเหมือนเดิม เด็กๆเก็บสติกเกอร์หัวใจให้ได้เยอะที่สุดโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค เกมนี้ชื่อว่าปริศนาอะไรเอ่ยข้อที่หนึ่งไปกันเลย ดินสออะไรขนาดใหญ่ผิดปกติ
ดินสอยักษ์
ดินสอเขียนคิ้ว
ผิด
ดินสอ
ดิ
ดินสออะไรอ่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่ดินสอชนิดนี้มันใหญ่ผิดปกติมันใหญ่มากเลยอุ้ยอ่ะผ่านข้อนี้ยังไม่เฉลยข้อที่สองแม่อะไรเอ่ยแข็งแรงมาก
แม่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 น้ำ
ผิด
แม่กา
โลดอนเมกาโลดอน
เมกาโลดอนอ่ะผ่านข้อที่สองผ่านยังไม่เฉลยไปข้อที่สามกัน อะไรเอ่ยชื่ออยู่บนฟ้าตัวอยู่ในน้ำ
ปลาดาวปลาดาว
รีบอลเก็บสติกเกอร์หนึ่งหัวใจรีบอลหนึ่งหัวใจถูกต้องเย้
คำถามอะไรนะคะแล้วเคยสอนแล้ว
ปลาดาวชื่ออยู่บนฟ้า ตัวอยู่ในน้ำปลานี่ไงอยู่ในน้ำชื่ออยู่บนฟ้าก็คือชื่ออะไราวเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบปลาดาวถูกต้องต่อไปข้อที่สี่งูอะไรทำเหมือนสุนัข
ด
งูเห่าเห่า
น้องการหนึ่งสติกเกอร์หัวใจไอ้ไอ้หนึ่งสติกเกอร์หัวใจ สองคนนี้มาพร้อมกันเก็บไปคนละหนึ่งสติกเกอร์หัวใจไอ้ไอ้กับน้องการ ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย กะลาอะไรอยู่กลางทะเล
กะลามะพร้าวเหรอ
กะลามะพร้าวทำไมเป็นลอยอยู่กลางทะเลอ่ะ
ปลาน้ำ
แต่ดูก็เห็นอยู่นะ
จริงเหรอ
กะลาลอยน้ำ
อ่ะผ่านผ่านยังไม่เฉลยยังไม่เฉลยไม่มีไม่มีใครตอบถูกค่ะข้อนี้ผ่านอ่ะ ช่วงนี้เราจะ ไปดูเรื่องราวพระคัมภีร์เด็กตั้งใจดูนะแล้วเดี๋ยวมาเก็บสติกเกอร์หัวใจ ด้วยกันใหม่อ่ะตั้งใจดูนะ
ไม่ว่าไปที่ไหน เกิดการขาดแคลนอาหารขึ้นในอิสราเอล เอลีเมเลก นาโอมี และลูกชายของพวกเขาเดินทางไปยังโมอับเพื่อหาอาหาร เอลีเมเลกเสียชีวิตที่นั่น จากนั้นลูกชายของพวกเขาแต่งงานกับหญิงชาวโมอับชื่อว่า โอปราและรูธ ต่อมาลูกชายก็เสียชีวิต ทั้งสามคนจึงเป็นม่าย เมื่อการขาดแคลนอาหารในอิสราเอลสิ้นสุดลง นาโอมีตัดสินใจกลับบ้าน พวกเธออยู่ที่โมอับนี่เถอะ เธอพูดกับลูกสะใภ้ทั้งสอง ที่นี่เป็นบ้านของพวกเธอ โอปราอยู่ต่อ แต่รูธตอบว่า ไม่ว่าแม่จะไปที่ไหน ฉันจะไปด้วย ญาติของแม่จะเป็นญาติของฉัน พระเจ้าของแม่จะเป็นพระเจ้าของฉันด้วย แล้วรูธกับนาโอมีก็กลับไปอิสราเอลด้วยกัน ตอนนั้นเป็นฤดูเก็บเกี่ยวในอิสราเอล นาโอมีบอกรูธให้ไปเก็บข้าวที่ตกอยู่ในทุ่งนาแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่นาของโบอาซญาติของเอลีเมเลก โบอาซเข้าไปหารูธ เธอช่างใจดีกับนาโอมีมาก โบอาซพูดขึ้น การจากบ้านเกิดมาต้องเป็นเรื่องลำบากแน่ๆ ขอพระเจ้าอวยพรเธอนะ เขาจึงให้เธอกินอาหารและบอกคนงานให้คอยดูแลเธอ รูธเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้นาโอมีฟัง นาโอมีก็ยิ้ม เมื่อมีคนในครอบครัวตาย ญาติสนิทที่สุดจะมาดูแลครอบครัว จะเป็นผู้ไถ่ถอน โบอาซเป็นญาติสนิทผู้ไถ่ถอนของเรา อยู่ใกล้เขาไว้นะ รูธจึงอยู่ใกล้โบอาซ เขาชอบเธอมากขึ้นทุกวัน โบอาซซื้อที่ดินของเอลีเมเลกและดูแลนาโอมีกับรูธ แล้วเขาก็ขอรูธแต่งงาน รูธให้กำเนิดลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าโอเบด ลูกชายของโอเบดชื่อเจสซี ลูกชายของเจสซีคือดาวิด ต่อมาดาวิดกลายเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอิสราเอล และพระเจ้าทรงอวยพรรูธอย่างที่โบอาสอธิษฐานไว้
G C H Bible Quiz ถามไปตอบมา
โอเค เด็กๆพร้อมนะ หลังจากที่เราได้เรียนแล้วก็ดูเรื่องของพระคัมภีร์มาละ ส่วน Bible Quiz กติกาเหมือนเดิม ห้า ข้อ เก็บสติกเกอร์หัวใจให้ได้เยอะที่สุดพร้อมแล้วมือจับหู
ขอจับผ้าแทน
คำถามข้อที่หนึ่ง ถามว่า ทำไมเอลิเมเลก นาโอมี และลูกชายของพวกเขาต้องเดินทางไปยังโมอับหนึ่งสองสาม ตอบค่ะไอไอ
ไป
ตอบค่ะ
เอา ไปเอาข้าว
ไปเอาข้าวคำตอบนี้โอเคให้ถูกต้องค่ะไปเอาข้าวคือหมายความว่า เขาต้องการมีอาหารเพราะในแผ่นดินอิสราเอลที่เขาอยู่นั้นเกิดการกันดารอาหารก็คือขาดแคลนอาหารเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องเดินทางกับครอบครัวของพวกเขาเพื่อไปยังแผ่นดินโมอับ เพื่อที่จะไปไหนคะไปหาอาหารแล้วก็ไปอยู่ในแผ่นดินโมอับเพื่อจะได้ไม่ต้องตายนะเวลาที่เราขาดอาหารเป็นไงคะร่างกายก็จะทรุดโทรมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องเดินทางไปหาอาหาร
อาหาร
จนจนจนไอขึ้นอ่ะ
แล้วก็ไปอยู่ที่นั่นเพราะว่าแผ่นดินที่เขาอยู่นั้นเกิดการกันดารอาหารไอไอเก็บสติกเกอร์หนึ่งหัวใจ ข้อที่สองเอามือจับหูค่ะลูกชายทั้งสองคนของนาโอมีแต่งงานกับหญิงชาวโมอับชื่อว่าอะไรหนึ่งสองสาม
ตอนนี้
รีบอนครับ
โอ้ไม่รู้ฉันลืม
รีบอนตอบครับ
ไม่มีใครยกเลยนะ
รีบอนยกแล้วครับ
แป๊บนึงครู
ใครตอบได้ตอบเลยชื่ออะไร ชื่ออะไรผู้หญิงสองคน
ชื่อโมอาบชื่อโมอาบ
ฮะ
ชื่อโมอาบ
นั่นมันชื่อของผู้ชายนั่นมันชื่อของผู้ชายนั่นมันชื่อของผู้ชาย
ไอ้ยะ ชื่อโมอาบ
ใช่ถูกต้องนั่นชื่อของผู้ชายชื่อผู้หญิงสองคนที่แต่งงานกับลูกของนาโอมีโอเคฟังช้อยนะคะข้อที่หนึ่ง ชื่อโอปราโอปาและรูธ ข้อที่สอง โอมา และรูธ ข้อที่สามโอริโอและรูธ ชูมือชูมือชูมือเด็กๆใครจะตอบชูมือนิ้วเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
โอริโอนี่หนูคงว่าไม่ใช่หรอกค่ะอาจารย์
ไม่ใช่หรอก
คือสองมันต้องเป็นข้อหนึ่งหรือไม่ก็ข้อสองอะค่ะ
อ่ะงั้น
แต่โอริโอนี่น่าจะไม่ใช่
ข้อนี้
ถูก
ผิดทุกคนเลยค่ะ
เบอร์หนึ่งแสดงว่า
เมวเมว
เปลี่ยนแต่ว่าแต่ว่าไม่อยากเปลี่ยน
คำตอบที่ถูกต้องคือเบอร์หนึ่งชื่อโอปา
ไม่ หนูอยากตอบผิดเพราะหนูไม่อยาก
โอปาและ
นั้นผมตอบเบอร์หนึ่งแล้วผมนึกว่ามันไม่ใช่
วันหลังอย่าลอกเพื่อน ถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็ตอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องลอกเพื่อนเห็นไหมที่จริงเราถูกแล้วเก็บหนึ่งสติกเกอร์หัวใจแต่ก็ไม่ได้ เสียใจด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่สามอ่าเริ่มกันเลยข้อที่สามนะ เอามือจับหูค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าเมื่อการกันดารอาหารสิ้นสุดลง นาโอมีตัดสินใจกลับไปยังอิสราเอล ใครขอติดตามนาโอมีกลับไปด้วย ใครที่ตามนาโอมีกลับไปอิสราเอลหนึ่งสองสามนิ้วค่ะ
โอ เอ้ยเอาโอปอหรือเปล่าคะที่
โอปอโอเค
ไม่แต่หนูได้ยินว่าโอปอนะ
โอปอโอเค โอปอก็มานะคะอ่าน้องน้ำชูป้ายตอบค่ะ
โอรู้เหรอคะ
อ่าถูกต้องรูทนางน้ำเก็บหนึ่งสติกเกอร์หัวใจนะคะ โอเค
น้ำ
หนึ่งสติกเกอร์หัวใจเมื่อกี้ต่อไปข้อที่สี่ข้อที่สี่แล้วนะ เอามือจับหู
เปรม
รูทให้กำเนิดลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าอะไร
ผม
หนึ่งสองสามมีบอลครับ
รูทใช่
โอ้ยไม่ใช่ รูทอะคือผู้หญิง ที่คลอดลูกออกมาเหมือนแม่เราอะ
เพราะฉะนั้นรูทคลอดลูกชายออกมาลูกชายของรูทชื่อว่าอะไร choice ข้อที่หนึ่งโอเจ็ดข้อที่สองโอเบดข้อที่สามโอโม
โอ้มันเป็นไปไม่ได้มันเหมือนหนังมันมันเหมือนชื่อชื่อในการ์ตูนเลยอะ
ไม่ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง
เอาสอง
สองอะไร
เบอร์สองเบอร์หนึ่งค่ะ
คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้คือ
เบอร์สองค่ะ
คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้คือเบอร์สองค่ะ ถูกต้องมีบอลหนึ่งสติ๊กเกอร์หัวใจไอ้ไอ้แล้วน้องการฟันดี้มิวหนึ่งสติ๊กเกอร์หัวใจค่ะ ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายไหนไหนขอฟังความคิดเห็นของเด็กๆหน่อย เด็ก ๆ ประทับใจเรื่องนี้อะไรบ้าง
ถ้าเกิดว่าเราช่วยครอบครัวเราก็สามารถเราก็สามารถดูแลครอบครัวไม่ขาดแคลนอาหารได้
มีอะไรก็ให้ช่วยเหลือกันและแบ่งปันกันนั่นแหละมัน
อ่าช่วยเหลือกันและแบ่งปันกันงานสติกเกอร์หัวใจข้อนี้คุณครูให้รีบอนค่ะ
มาแล้ว
บอลได้สี่คะแนน
G C H Bible English Class ทุกคนวันนี้นะคะไอไอมีนักเรียนมาเรียนกับครูไอไอด้วยค่ะ ชื่อว่าแนะนำตัวไปสิชื่อว่าอะไร Hello my name is Fati เอาละค่ะคำแรกคือ son แปลว่าลูกชายพูดสิ Son แปลว่า ลูกชายคำที่สอง daughter in law แปลว่า ลูกสะใภ้พูดสิ Daughter in law แปลว่า ลูกสะใภ้ ถ้าเราเอาสองคำนี้มารวมกันก็จะได้ประโยคนี้ค่ะ Naomi has two sons and daughter-in-law. Naomi has two sons and daughter-in-law. เก่งมาก